เย่สวัสดีครับผม MasterBenz เราอยู่กันในแคไอ้ Boom Beach ครับ ติด Clash of Clans เมาแล้วโก Boom Beach ป้อมยังไม่ได้อัพเลยอะ โหเลเวลยังเกรียนหมูมาก คนนี้กำลังเอ้ยเฮียกดผิดเกือบแล้วเกือบแล้ว กำลังอัปเกรด พวกนี้เลเวลสามสามแล้วอยากได้ตัวเนี้ย ต้องอัพบ้าน Headquarter เลเวลแปด แปดเลยเหรอ เพิ่งจะห้าเอง อ่าแล้วความฝันกูจบ อะไรวะ ใช่แม่งมาปล้นบ้านผมเว้ย นี่ขนาดดูดิระเบิดที่เพียรสร้างมาจะโอ้โห ระเบิดคงไม่ได้ผลแล้วแหละ ตุ้ม เฮีย แต่มันมันอัดไม่ค่อยแรงนะเว้ยตัวเนี้ย มันอัดไม่แรงนะเว้ยมึงจะมาทำลายจริงเหรอ โอ้ เออตอดตอดนี่อะ เลเวลสามก็ยิงนะเว้ย เพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียงหน่อยอ้าวเฮ้ยแม่งมีอีกอยู่ว่ะ กูพลาดละ ตุ้มโอ้โห ผมว่างห่างกันไปแน่เลยเนี่ย ต้องวางให้ใกล้กว่านี้แหละ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป หมดยังวะ ตายซะ วายอ่อน ไออ่อน คนจีนคนจีน เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย บอสเหรอ ไม่มีบอสด้วยเวย หูย นี่มันป้อมอะไรเอ่ย เอ็ม เอ็ม จี เลือดหมื่นสอง damage ต่อวินาที แปดสิบห้า โอ้โหมอท่าเลเวลสี่ ตีดีปะวะ เดินเราก็เดินมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ จัดการไอ้นี่ก่อน เติมเลือดปึ๊บปึ๊บก็ก็อาจจะชนะ ลองเลยอย่าไปกลัว บอสใช่ไหมอย่าจัดให้อย่าจัดให้ อ้าว ใครตีบ้านผมเนี่ย ปิดไปแป๊บเดียวโดนตีแล้ว เร็ว โอ้ย โอ้ยมออืม แม่นแท้แม่นแท้ โหยังถึกอะ อ้อย ว่าต้องจัดการนี่ก่อนละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เย็ดเป็ดอ้าว สัตว์ สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ ไม่ ไอ้เฮียบอส มึงกวนตีนใช่ไหม ทำให้กูตายได้ได้ ได้ ได้ เฮ้ยกดผิด ใช้อะไรดีเนี่ย ได้เลยพวก เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ ครับนี่ซะหน่อยนะเฮ้ยป้อมดีกว่า โอ้ไม่ได้ละนี่นี่ ใช้อะไรดีเนี่ย ชักบอมสักชุดหนึ่ง นี่ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาออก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 หยุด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  อืม ทำลายมอท่าให้ได้พอละ ใช้แม่งเลยสี่ตัว ยี่สิบสามเลย สู้ค่ะไม่ไม่กลัวค่ะ ยี่สิบสามก็ยี่สิบสามเม็ด ไม่มีหีบเลย ได้มา วางแผนใหม่ ดังหน่อย ไอ้นี่ถึกมาก ถึกสุดๆ เฮ้ยเดินอ้อมนี่ดีไปปึ๊บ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 ยิงถึงมาวะ เชี่ยงก็ต้องยิงถึงอยู่ดีอะ เราต้องใช้ไอ้ยักษ์สี่ตัว จัดการมอ เอ้ยให้มอมันลุมยิง แล้วเราก็เอาปืนบอมไปยิงปืนใหญ่ แผนนี้โอเคอันนี้โอเค อันนี้ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ ไปเลย ยิงนี่สิเพ่ ไอ้ห่า เออ กูถึกกูถึก อ๋ออย่าตายอย่าตาย นั่นแหละดีมาก อืม ยิงเร็วเร็วจะได้เติมเลือดยิงเข้าไป เอาไอ้เหี้ยอย่าอย่าตายนะเว้ย อย่าตายอ้าวตายแล้วตัวหนึ่งสัตว์ เออนั่นแหละอืมสัตว์เอ้ยยัดแม่ เว้ยแต่กูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก โอ้ยมันยิงแรงกว่านั้นเนี่ย ถึกเว้ยถึกถึก ถึกว่าพระเอิญพระเอิญพระเอิญถึกอ้าวไอ้เหี้ยตายเลย จัดการนี่ ดีมาก เฮ้ยเหลือตัวเดียว ถึก เย่ ฮ่าฮ่าไอ้หนูเอ้ย จะมาเล่นกับพี่เสียใจว่ะเสียใจ เสียใจว่ะ ทำลายแม่งหมดเลยมันเขี้ยว แดกขีปนาวุธหน่อยเถอะมึงอ่ะ อืมกูไปอัพมาแล้ว ไอ้แฮมเมอร์แมน สูนี่เป็นไงล่ะ บาสุก้าหญิงยิงเข้าไป เออมึงทำไมไม่มายิงด้วยกันวะ ระเบิดประตูบ้าน ตั้มตั้มเย่เพย์แบ็ก โอ้ยเม็ดเพชรเต็มเลย ไอ้เวนเอ้ย We have any idea how hard you are? โอเคสัตว์ โอเคได้ ไปไปตั้งฐานมาใหม่นะมึงอ่ะ อืมไงแผนนี้โอเคไหมล่ะ แผนนี้โอเคเลยอ่ะ จุดโพกันใหญ่ แย่ในที่สุดผมก็จัดการไอ้แฮมเมอร์แมนได้เรียบร้อย โอ้ได้ยี่สิบห้าเมตร เหมือนได้เม็ดคืน เย่โหจัดการมันได้แล้ว ภารกิจเสร็จสิ้นครับวันนี้ อ๋อดีใจดีใจมากโอ้โหวิ่งไม้เต็มเลยอะ ต้องรีบหาทางระบายแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโดนแม็กมาตี เฮ้ยแผนนี้โอเคเว้ยใช้ใช้อีก เอออย่าโดนแม่งมาตีเงินกับไม้ ตั้งมันชิดๆกันหน่อย เออ นั่นแหละดีแล้วแหละ เอาละวันนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าชอบก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะขอบคุณอย่างแรงเลยฮะ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ปิ้ว